สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านเช่นเคยนะครับผม สำหรับร้านคูณ3มินิมาร์ท ช่องคูณ3ชาแนลเหมือนเดิมนะครับผม มาพบเจอกัน ก็ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้ลงเรื่องราวการทำร้านค้าหรือว่าลงคลิปวิดีโอซะนานเลยนะครับ เนื่องจากติดภารกิจนะครับ ทำไร่นานะครับ ทำเกษตรกรด้วย แล้วก็ปลูกข้าวนะครับ ช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวก็ต้องขออภัยที่ไม่ได้ลงนะครับ หนาวแล้วนะครับผม ก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม ยังไงก็ต้องกราบขอบพระคุณผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ ก็ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับเข้ามารับชมกัน เดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยครับ เรื่องราวของการจัดเรียงสินค้าในแต่ละกลุ่มในแต่ละหมวดหมู่นะครับ ว่าการจัดเรียงสินค้าในแต่ละกลุ่มนี้มีความหมายยังไงนะครับ มีเหตุผลแบบไหนนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะครับในการตำหนิหรือว่าคำแนะนำของลูกค้า เพื่อที่สะดวกต่อการเข้ามาหยิบใช้บริการนะครับผม เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะครับผม
มาดูที่เชลฟ์แรกนะครับ ช่องแรกของเราเข้าร้านเข้ามาก็จะมาเจอกลุ่มสินค้าที่เป็นเครื่องครัวนะครับ เครื่องปรุง อาหารกระป๋องนะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ใช้ทำกับข้าวนะครับ ทุกอย่างนะครับ จะอยู่โซนด้านหน้า เนื่องจากสินค้ากลุ่มเหล่านี้นะครับ ทางลูกค้าจะเข้ามาจับจ่ายซื้อไปใช้จ่ายที่บ้านเป็นประจำทุกๆวันนะครับ เราจึงเน้นในการนำมาไว้อยู่ด้านหน้า เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้านะครับผม ก็จะมีหลากหลายนะครับ เครื่องปรุงทุกชนิดนะครับผม รวมไปถึงข้าวสารนะครับ อาหารแห้งทุกอย่างจะอยู่โซนด้านหน้านะครับผม ก็จะมีการจัดเรียงลักษณะในรูปแบบแบบนี้นะครับผม เป็นพวกประเภทชูรสนะครับ หรือส่วนด้านหลังเราก็จะมีประเภทกลุ่มสินค้าที่เป็นเบ็ดเตล็ดทั่วไป ของใช้ที่เป็นสินค้าที่แบบไม่ค่อยมีนะครับ แต่ว่าทางเราก็นำมาขายเพื่อให้ลูกค้าจะได้เลือกจับจ่ายใช้สอยนะครับ ด้านหลังสุดเลยนะครับผม หลังจากนั้นมาก็จะเป็นถุงแพ็คนะครับ แล้วก็เป็นนมแพ็คนะครับ ลูกค้าสามารถนำไปให้เด็กๆนะครับ ใส่บาตร แล้วก็เอาไปทำบุญได้เลยตัวนี้นะครับ ซื้อไปของฝากก็ได้นะครับ จะอยู่โซนด้านหลังสุดนะครับ ประเภทกลุ่มแพ็คนม หลังจากนั้นก็จะเป็นอาหารสัตว์นะครับผม อาหารสัตว์ก็เป็นสินค้าเสริมเข้ามานะครับ จากทางแมคโคร เป็นสินค้าแนะนำขายนะครับ แล้วก็กลุ่มธูปเทียนนะครับ ต่างๆเลยด้านหลังสุด แล้วก็กลุ่มประเภทหมอนนะครับ หมอนขวิดนะครับ ไว้ ให้บริการลูกค้าเวลาช่วงบุญนะครับ เทศกาลบุญต่างๆ แล้วก็ประเภทกลุ่มล้างจานนะครับ จะอยู่ด้านหลังสุดนะครับ ซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ในการล้างจานนะครับ มีครบอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมวดหมู่ในที่เดียวกันนะครับผม หลังจากนั้นนะครับเรามาดูด้านหน้าโซนหน้าแคชเชียร์นะครับ หน้าแคชเชียร์เรามีอะไรบ้างนะครับ เป็นสินค้ากลุ่มของขนมปังอาหารสดที่อายุน้อยนะครับ ไปไวมาไวขายดีครับ ฟาสต์ฟู้ดนะครับผม <laughs> สินค้าที่ไปไวมาไวเป็นอาหารนะครับ เป็นขนมปังนะครับ ที่อยู่โซนด้านหน้า ลูกค้ามาเร่งรีบจับซื้อขายแล้วก็รับประทานได้เลยนะครับ รีบทำงาน ซึ่งบ้านเราอยู่ใกล้กับถนนนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเป็นเร่งรีบกันนะครับ แต่ละคนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม พวกชงร้อนกาแฟที่เป็นแยกขายนะครับ ก็จะอยู่โซนด้านหน้า หน้าแคชเชียร์เลยนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดูกันนะครับ ด้านหน้าอีก shelf หนึ่งนะครับ shelf นี้สำคัญมากที่สุดเลย เพราะว่าจะเป็นกลุ่มสินค้าประเภทครีมล้างหน้า โฟมล้างหน้าต่างๆ หรือว่า gift shop บางตัวนะครับ ซึ่งเป็นสินค้าชิ้นเล็กนะครับ ต้องอยู่ด้านหน้าสุด เนื่องจากมีการหายบ่อย หรือว่าอาจจะดูแลได้ง่ายนะครับ แล้วก็สามารถแนะนำให้ลูกค้าใช้งานอย่างถูกวิธีด้วยนะครับผม ก็จะมีการจัดเรียงไว้อยู่ด้านหน้านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วน shelf ฝั่งตรงข้ามข้างๆ กันนะครับ เราก็จะมีการปรับปรุงพื้นที่เพื่อจะนำกลุ่มสินค้าตามฤดูกาล อย่างเช่นโลชั่น ครีมกันแดดนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูหนาวนะครับ เราก็จะเน้นจัดมาไว้อยู่โซนด้านหน้า เพื่อความสะดวกของลูกค้า แล้วก็ในการแนะนำขายของเราด้วย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นกลุ่มสินค้าขายดีนะครับ เป็นบะหมี่สำเร็จรูปนะครับ สินค้ากลุ่มเหล่านี้เราจะเน้นเติมให้เต็มทุกๆ วันนะครับ เพราะว่าสินค้ากลุ่มเหล่านี้ขายดีนะครับ หลายๆ ร้านก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่ากลุ่มสินค้าบะหมี่สำเร็จรูปมีหลายยี่ห้อ มีหลายรุ่น มีหลายรส มีหลายขนาด เราก็จะมีการจัดเรียงเพื่อให้ลูกค้าได้เลือกชม เลือกซื้อเยอะแยะมากมาย เห็นแล้วดูน่าจับจ่าย น่าซื้อไปรับประทานนะครับ ก็มีกลุ่มสินค้ามาม่าคัพแล้วก็โจ๊ก นี่ครับ จัดเรียงไว้กลุ่มเดียวกันนะครับ สินค้าที่เป็นชงร้อนนะครับ ประเภทชากาแฟนะครับ นมผง นมข้น นมจืดนะครับ ประมาณนี้ กาแฟทุกชนิดนะครับ 3 in 1 หรือเป็นกาแฟธรรมดา รวมไปถึงน้ำเฮลูบอยนะครับ น้ำหวานนะครับ ฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็น ขนมนะครับ ขนมเด็กๆนะครับ ขนม เราเน้นสินค้ากลุ่มขนมมากเช่นเดียวกัน เพราะว่าร้านเราติดถนนนะครับ โอกาสที่ลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าปุ๊บ เห็นขนม เห็นของกิน เห็นของขบเคี้ยว เด็กๆก็ชอบนะครับผม เวลาช่วงเช้าทางพ่อกับแม่ไปส่งลูกไปโรงเรียนก็จะจอดเพื่อใช้บริการในส่วนของขนมนี้นะครับ มีตัวเลือกเยอะแยะมากมาย สินค้าเราดูเยอะ มีหลายยี่ห้อ หลายขนาดไซส์ให้เลือกนะครับ เหมาะสำหรับเด็กๆเลยที่เข้ามาใช้บริการนะครับผม ส่วนกลุ่มสินค้าที่เป็นกับแกล้มนะครับ เป็นถั่ว สินค้าขบเคี้ยวเล่นนะครับ สาหร่ายของเด็กเงี้ย จะไว้โซนด้านหน้าใกล้กับแคชเชียร์นะ ให้ลูกค้าได้รับบริการนะครับ อยู่ใกล้ๆกัน ฝั่งต่อมาครับผมก็จะอยู่ในส่วนล็อกที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ซักผ้าปรับผ้านุ่มนะครับ มีสินค้าหลากหลาย มีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ เราจะอยู่ในโซนนี้ กลุ่มสินค้าเหล่านี้ก็จะมีสินค้าเป็นประเภทเดียวกันทุกๆตัวนะครับ ประเภทซักผ้า ปรับผ้านุ่ม น้ำยารีดผ้านะครับ น้ำยากัดสีผ้านะครับ ก็จะเป็นพวกกลุ่มไฮเตอร์นะครับผม เยอะแยะนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในกลุ่มเซตเดียวกันเลยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ในกลุ่มเดียวกัน สินค้าต่อเนื่องนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝั่งต่อมานะครับผม อีกฝั่งหนึ่งนะครับ เราก็จะเป็นกลุ่มสินค้าที่เป็นโลชั่นนะครับ กลุ่มโลชั่น แป้งนะครับ ก็จะมีแชมพู ครีมนวดนะครับ ต่างๆ กลุ่มเหล่านี้ก็จะเป็นกลุ่มประเภทอาบสระนะครับ ประเภทอาบสระ เครื่องแต่งกายนะครับ ก็จะมีสินค้ากลุ่มประเภทเดียวกันนะครับ อยู่ใกล้กันนะครับผม สบู่ก้อน สบู่เหลวนะครับผม ครีมอาบน้ำต่างๆนะครับ บำรุงผม ต่อมาก็จะเป็นแปรงสีฟัน ยาสีฟันนะครับ มีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็จะเป็นพวกโลชั่น โรลออน โคโลน เครื่องสำอางสำหรับผู้หญิงนะครับผม ก็จะมีครบเลยนะครับผม น้ำหอม น้ำยาย้อมผมก็มีนะครับ ก็จะประมาณนี้ ฝั่งต่อมานะครับผม ฝั่งล็อกสุดท้ายท้ายสุดนะครับผม ก็จะเป็นกลุ่มสินค้าทำความสะอาดนะครับ อย่างเช่นกระดาษทิชชู่นะครับ กระดาษชำระนะครับ แล้วก็คัตเติ้ลบัดนะครับ รวมไปถึงน้ำยาทำความสะอาดภายในนะครับ น้ำยาอนามัย แล้วก็ผ้าอนามัย แล้วก็แพมเพิร์สนะครับผม ของเด็กนะครับ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ กำจัดแมลงนะครับทุกชนิดนะครับผม จะอยู่ล็อกสุดท้ายนะครับ แล้วก็ประเภททำความสะอาดห้องน้ำ ถูพื้นนะครับ ดับกลิ่นต่างๆ ก็จะอยู่ล็อกนี้นะครับผม ส่วนฝั่งติดผนังของล็อกสุดท้ายก็จะมีสินค้าจิฟช็อปนะครับ ถุงเท้ารองเท้าต่างๆนะครับ หรือเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าที่ทางลูกค้าคอมเมนต์มานะครับ เราก็จะนำมาจำหน่ายเพื่อให้ลูกค้านะครับได้เข้ามาใช้บริการตามต้องการนะครับ มีกลุ่มสินค้าเบ็ดเตล็ดทั่วไปนะครับ รวมไปถึงกุญแจ เครื่องเขียนต่างๆนะครับ แม้กระทั่งกระดาษ A4 กาว มีครบนะครับผม อยู่ในเซตของล็อกนี้นะครับผม ก็จะมีประมาณนี้สำหรับล็อกการจัดเรียงสินค้า การจัดเรียงสินค้าไม่มีผิดถูกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มหูฟังเครื่องสายชาร์จนะครับของโทรศัพท์ มีสินค้าในตู้เย็นนะครับ แช่ฟรีซต่างๆ เราก็มีนะครับ การจัดเรียงสินค้าไม่มีผิดถูกครับ เพียงแต่เราจัดเพื่อวางเซตให้เหมาะสมกับการให้บริการของร้านเรานะครับ อย่างเช่นเหล้าเบียร์ผมก็จะจัดไว้ด้านหลังเคาน์เตอร์ เพื่อเป็นการหยิบจับง่ายเวลาลูกค้าสั่ง ส่วนด้านหน้าสุดก็จะมีตู้แช่ฟรีซอาหารสดของทางแมคโครนะครับผม ที่ทางเราได้ร่วมรายการกิจกรรมร้านมิตรแท้โชห่วย เราก็นำสินค้ากลุ่มเหล่านี้มาไว้ด้านหน้าทางเข้าประตูร้านค้าเรานะครับผม ก็มีสินค้ากลุ่มแช่ฟรีซต่างๆนะครับ หมูสับหมูเด้งนะครับ สามารถนำไปทำอาหารทานได้เลยนะครับผม มีกลุ่มเซตประเภทสินค้า CP อาหารสดเป็นไส้กรอกนะครับ หรือจะเป็นเห็ดนะครับ เราทำกับข้าวทานได้เลยนะครับ หมูหยอง หมูยอนะครับ ประมาณนี้นะครับ สินค้าต่างๆ กลุ่มเหล่านี้ที่ทางร้านค้าชั้นนำเขาขายเราก็มีขายเช่นเดียวกัน หรือรวมไปถึงสินค้าแฟชั่นนะครับ เราก็นำมาจำหน่ายเช่นเดียวกัน ซึ่งตัวกระเป๋าตัวนี้เราเคยนำมาขายนะครับ ลูกค้าคอมเมนต์ให้นำมาอีกเราก็นำมานะครับ อาจจะเป็นหมวกนะครับ นี่นะครับผม รวมเบ็ดเสร็จนะครับ ในร้านเราก็จะมีประมาณนี้สำหรับร้านคูณ 3 มินิมาร์ทนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้านำเรื่องราวต่างๆ มาพูดคุยกัน สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ